Cause it's been three years and six whole months since I saw your face that night. It took five seconds to fall in love and two more to make you mine.
ขึ้นมาตรงกับทีวี
อ๋อเหรอครับ
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะคุณคุณโยคุณตา
อ่า
ฮะ
ถูกแล้วตรงฟังก์ชันที่เราวางอ่ะก็คือเนี่ยห้องนอนอะมันจะตรงกับตรงนี้
ให้ดูโทนเป็นภาพ
เนี่ยเนี่ยเตียงเขาจะอยู่ตรงนี้แหละ
แต่เตียงก็ไม่ได้ชิดผนังห่างผนังนิดนึง
แล้วแต่น้องวาง
อืมหมายถึงว่าถ้าตั้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ก็เป็น feel
อืม
ได้ค่ะแล้วก็ที่คุณตะแจ้งว่าขอตรงนี้ให้ให้ทำแบบว่าให้น้องมีที่แขวนในแขวนพวกหมวกกระเป๋านั่นนั่นของเขาคือตรงตรงโซนนี้ตรงที่ว่าเราเดี๋ยวเราใส่
ใช่ใช่
stopper stopper ตรงประตูให้ใหม่
มันกว้างมากไหมคะ
เอ่อคือเวลาทำเราไม่ได้ทำเป็นตู้ค่ะเราทำเป็นแบบผูกผนังมาแล้วก็อ่าใช้ตัวที่สำหรับ
อืม ค่ะ แขวน
แขวนใช่ค่ะ
อืม
ยาวมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วแล้วมุมเนี้ยมันมันมันมีผนังตรงนี้เราก็มองว่าน่าจะแบบว่ามีเป็นคือโต๊ะอะให้มันเป็นตัว L อย่างนี้เลยดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ค่ะมันจะได้กว้างขึ้นเพราะทั้ง
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ทำงานทั้งเอ่อ
อืม
ค่ะ
L L ฝั่งไหนดีฝั่ง ฝั่งฝั่งนู้นดีหรือฝั่งนี้ฝั่งนู้นเนาะ
L L ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะฝั่ง
ฝั่งนู้น
อืมเขาจะได้กว้างขึ้น
นี้ค่ะ
ฝั่ง
ใช่ค่ะเป็นตัว
โอเค
L แล้วตรงนี้เราก็อาจจะเป็นตู้สูงเก็บหนังสงหนังสือ
ใช่
อืม
อะไร
แล้วก็เป็น
อืมอืม
นู่นนี่นั่นเขา
ชั้นนั่นนี่นู่นให้
เป็นชั้นเป็น
ใช่
เขา
ตู้อะไรก็โอเคดีครับดี
ใช่ใช่ค่ะ อาจจะเป็นแบบ feel หน้าต่างเขาเป็นอย่างนี้ค่ะอาจจะเป็น
ค่ะ
อืม
feel อ่าสไตล์อย่างนี้ข้างบนก็
ก็ดีดีครับ
อืม
ก็เป็นอย่างนี้ค่ะอ่า
ใช่ค่ะ ประมาณนี้แหละ
เนาะประมาณนี้จะได้รู้สึกโล่ง